สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวปากกากันนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเป็นปากกาคอแร้งนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อน ในเมืองไทยส่วนใหญ่จะมีหลายท่านสับสนระหว่างปากกาคอแร้งกับปากกาหมึกซึม นะครับ อันนี้นะครับด้ามที่ผมถืออยู่นี้คือปากกาหมึกซึม นะครับ แบบนี้เรียกว่าปากกาหมึกซึมที่ ด้านในนะครับมี convector มีระบบสูบหมึกนะครับ แบบนี้จะเรียกว่าปากกาหมึกซึมนะครับ แบบนี้คือหมึกซึม อย่าจำสับสนนะครับ อย่างนี้คือหมึกซึม ต่อมาปากกาคอแร้งเนี่ยเขาจะมีชิ้นส่วนอยู่2ชิ้นส่วนก็คือ ส่วนที่เป็นหัวปากกานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ มีมากมายหลายยี่ห้อหลายรูปแบบนะครับ ให้เลือกใช้ นะฮะ อันนี้คือหัวปากกาคอแร้งนะครับ แล้วก็ จะเป็น ด้ามปากกา ด้ามปากกาคอแร้งเนี่ยมีหลากหลายมากๆนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างที่เป็นของเก่าก่อน นะครับ อันนี้คือเก่ามากนะครับ ชื่อยี่ห้อเนี่ย เลือนลางไปแล้วนะครับ ของเยอรมันนะครับ อันนี้ของเยอรมัน อันนี้ชื่อยี่ห้อยังอยู่นะครับ World นะครับ ยี่ห้อ World ก็ของเยอรมันอีกเช่นกัน นะครับ สองอันนี้ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นของอังกฤษนะครับ น่าจะนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นะฮะ ส่วนหัวเขาก็แตกต่างกัน มีส่วนที่เป็นซิลิโคนนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อก็จะเป็นซิลิโคนอย่างนี้นะครับ ส่วนที่จะใช้ยึดหัวปากกากระด้าม บางยี่ห้อก็จะเป็น โลหะแบบนี้นะครับ ตรงหัวเป็นโลหะอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเป็นที่มีราคาถูกหน่อยนะครับ ก็คือจะผลิตที่ประเทศจีนนะฮะ ก็จะเป็นซิลิโคน แต่ว่า งานก็จะไม่ได้เรียบร้อยอะไรนะครับ ด้ามก็เป็นพลาสติก ธรรมดานะฮะ แล้วก็มีของญี่ปุ่นนะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยตัวซิลิโคนทำ ต้องบอกว่าของญี่ปุ่นเนี่ยงานค่อนข้างจะเนียนนะครับ เรียบร้อยมาก ไม้เป็นไม้สนนะครับ ตรงซิลิโคนด้านหน้าเนี่ย รองรับหัวปากกา คอแร้งทุกขนาดนะครับ ใส่ได้หมดเลยนะฮะ ลักษณะด้ามก็จะอ้วนป้อม นะครับ อ้วนป้อม ด้ามยาวๆก็มีนะครับ ของญี่ปุ่นมีเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้มาจากประเทศอังกฤษนะครับ ก็เป็น โลหะนะครับ ส่วนยึดเป็นโลหะ ด้ามเป็นไม้นะครับ ลักษณะยาวจับอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือปากกาคอแร้งจะมีประมาณนี้นะฮะส่วนน้ำหมึกที่เขาใช้เนี่ย สมัยก่อนนะครับจะเป็นพวก India ink นะครับสมัยนี้ก็ สามารถใช้พวกหมึกคาเมลนะครับหรือว่าคินตัน อย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้คือปากกาคอแร้ง นะฮะ ส่วนถ้าเป็นปากกาหมึกซึมนะครับขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะปากกาหมึกซึมเนี่ยจะใช้หมึกคนละชนิดกันเลยนะครับไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะฮะ นี่ นะครับ <coughs> แต่ปากกาคอแร้ง ใช้น้ำหมึกของปากกาหมึกซึมได้นะครับแต่ปากกาหมึกซึม จะใช้พวกน้ำหมึกของปากกาคอแร้งไม่ได้นะครับไม่งั้นคือ ปากกาพัง นะครับปากกาคือพัง อันนี้ก็ เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับเข้าใจง่าย ว่าอะไรคือปากกาคอแร้ง นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยคำว่าปากกาคอแร้งเนี่ยมันได้ เลือนหายไปแล้วนะครับ ถ้าใครที่อายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะพอรู้จักนะครับว่าอะไรคือปากกาคอแร้งแต่สมัยนี้นะครับ เป็น G Pen นะครับถ้าเราพูดถึง G Pen เนี่ยเราจะนึกออกว่ามันเป็นปากกาประเภทไหนนะฮะ G Pen กับคอแร้งคือปากกาชนิดเดียวกันนะครับ ปากกาชนิดเดียวกันนะฮะ ก็ <coughs> ทำความเข้าใจนะครับตรงกันว่า สิ่งนี้เรียกว่าปากกาคอแร้งนะครับ หรือว่า Dip pen นะครับภาษาอังกฤษจะบอกว่า Dip pen นะฮะโอเคครับขอบคุณครับ